ไปดสาวี่น้องเีาขวนขวบิ่งฝากพนบตกดนฝนบุตกดนฝากเหยวดแม่กระโหลกนางใส่สุดแดงเหยาวดอกเล่น

ท่านเป็น primero, ีเนื้นับเองสักหน่อยเกลือมัสกี้กระปุกเกลือมะกิกกระปุกอือเกลืแปนเป็นไรแกะเขาอือเล่นหน่อยเถอะ ในฟักวานเนี่ยตัดอันนั้นตัดมันมันเกิดไว้ตัดโบตัดโบเกิดเอามาเอามาปลูกนี่มันบวกเกิดพี่น้องมันบวติดตัดออกนี่เลยแตกแตกแนงไว้ <c oughs> นี่ยดน่อดมันแตกแล้วนี mặc mã bung, mã quay bung này tay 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 cái tay tay đây lại tay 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 đây này vẫn hẹn tay kẹp ở quán này anh hẹn thái kết quả kết mày bộ cả ngày nè bộ cái này ở tiền kia anh cho bà chị xem xăm đầy mũ đau buồn đau buồn to bậy mặc mộ thôi ừ ừ nát cả lăng tặng xuống bò nhầy tem bên là mèo bộp mấy mang keo đây này cả biệt bằng mày cả biệt bằng mày pa อ่นนอ่นดูกตอนหยอดมักะโหดเมองไม่ปลาตัวนี้มักหน้าตัวนี้กาบียมังหน้าตัวนี้เงเวดมักเป็นฟิกมฟิกระงเดียฟ

สวนหน่อยหัวดิมันพีดมันทำมันเลี้วงมักพริกเห็ดพีดูตรสับบวมพุนหนึ่งหนึ่งตายเวิดตายลายต้นเติบเห็ดพีดูตรอืมประมาณสิบสิบเมตรความความกว้างความยาวประมาณสิบ สิบสี่สิบสามสิบสี่เมตรจวนหน่อยพวกทำในระเบียบหน่องขอบใจที่เขาทำเพจ่อ